I'm crossing the line again.
วิวกันไปชมวิวกัน สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะหายไปนานกันเลยนะคะวันนี้น้อยมาทักทายเพื่อนๆค่ะพาน้องไนท์มาเดินเล่น ถือโอกาสได้ออกกำลังกายด้วย <laughs> ช่วงที่น้อยหายไปนะคะจะบอกว่าทำอะไรโอ้โห มีเรื่องไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะเพราะว่าน้อยป่วยโควิดนะคะติดเชื้อจากการเทสแล้วก็เลยต้องกักอยู่บ้านค่ะกักบริเวณอยู่บ้าน เป็นเวลา2 อาทิตย์นะคะก็ไม่ได้ทำอะไรเลยคืออยู่ในห้องนอนนะคะแบ่งโซนกับแฟนแล้วก็ เก็บตัวเองไม่ให้ออกไป พบเจอคนนะคะ วันนี้เงียบมาก เงียบไม่มีใครมาเดินนะคะวันนี้ ด้านหลังนี่เป็น คนเขาจะมาเล่นไอ้เนี่ยค่ะกันยักษ์ใช่ไหมคะกันยักษ์ กันก็พาเพื่อนๆมาชมวิวเดินเล่น ฝนตกทุกวันเลยค่ะเขตที่น้อยอยู่มันก็จะแฉะแฉะหน่อยก็เดินวันนี้ฝนไม่ตกก็เลยพาน้องไนท์มาเดินเล่นนะคะ เดี๋ยวเล่าต่อ น้อยก็อยู่บ้านนะคะแล้วก็กิจกรรมไม่มีอะไรเลยเพราะว่า เขาไม่ให้ออกไปเจอ ผู้คนข้างนอกไม่มี ได้เจอสิ่งแวดล้อมก็ไม่ได้มีกิจกรรมอะไรนอกจากอยู่ในห้องนะคะก็รู้สึกว่า มีคือกินกับนอนแล้วไม่ได้เคลื่อน ตัวไปไหนเลยไม่ได้ออกกำลังกายเลยเนาะ ก็เลยทำยังไงดีมันเกิดความเครียดสะสมมาตั้งนานแล้วเนาะแล้วก็มีน้ำหนักเพิ่มมากขึ้นเพื่อ น้ำหนักตอนนั้น60 กิโลโอ้ยน้อยสูง160เนาะจริงๆน้อยน่าควรจะต้องมีน้ำหนักอยู่ที่150ทีนี้น้อย160นี่แสดงว่าน้ำหนักมันเกินมา10 กิโลเพื่อนๆครับประกอบกับว่าน้อยเนี่ยมีโรคประจำตัวคือ1ไมเกรนแล้วก็ออฟฟิศซินโดรมกับปวดหัวแล้วก็ คอเลสเตอรอลด้วย ก็เลยรู้สึกสุขภาพแย่มากๆช่วงนั้นโควิดนะคะแล้วก็ หันมาโฟกัสที่ตัวเองค่ะเพื่อนๆเพราะว่า อยู่ในห้องเนาะก็ถือว่าเป็นโอกาสดีได้มาโฟกัสตัวเองหันมาดูแลตัวเองหันมามองตัวเองว่าโอ้โหนี่เรารู้สึกแย่มากๆนะน้ำหนักก็เกินแล้วอ้วนมากขึ้นแล้วเรารู้สึกเหนื่อยแล้วก็ไมเกรนกินยาแทบทุกวันเลยนะคะ แล้วทำยังไงดีน้อยก็เลย Move on focus <laughs> มาที่ตัวเองนะแล้วก็มา สุขภาพก่อนเลย เอาสุขภาพก่อนเลยเพื่อนๆแล้วก็พยายามหาวิธีการที่ จะทำยังไงให้น้ำหนักลงให้ได้ก็หาวิธีดู ศึกษาความรู้ในอินเทอร์เน็ตใน YouTube ช่องคุณหมอนะคะและดูจากช่องคุณหมอนะจากการที่ลดน้ำหนักยังไงให้ถูกวิธีนะคะ จริงๆแล้วน้อยไม่เคยมีความรู้เรื่องนี้เลยเราลดน้ำหนักเราเชื่ออะไรผิดๆมาเยอะแยะเลยพอมาได้ความรู้จากคุณหมอมันแบบมันปิ๊งแวะมันอ๋ออย่างนี้เองแล้วมันเป็นการง่ายมากๆเวลาที่เราจะลดน้ำหนักถ้าเรามีความรู้นะ มีความรู้แล้วก็ความเข้าใจในการทำงานของร่างกายแล้วนะแล้วก็เจอตัวนี้ค่ะ นะเขาเรียกว่า low carb ก็คือการ งดแป้งงดน้ำตาลใช้คำว่า จริงๆแล้วให้งดนะคะแต่น้อยเริ่มจากการ ลดค่ะน้อยลดแป้งลดน้ำตาลให้มีปริมาณน้อยๆลงในแต่ละมื้อแล้วก็พยายามไม่ทานอะไรระหว่างว่างจุกจิก ของจุกจิก โอ้โหมันแค่นี้เองแล้วเราก็มาจัดการกับตัวเองนะคะแล้วน้อยก็ประกอบกับการทำ IF ก็คือ เว้นช่วงให้การ เว้นช่วงการกินคือให้มีเวลาเผาผลาญ อาหารนานๆนะคะแล้วก็ใช้วิธีกิน8ชั่วโมง ไม่กิน16ชั่วโมงคือเวลาที่ เริ่มต้นนะสำหรับคนเริ่มต้นใหม่เนี่ยก็พยายามแล้วการกินอาหารเพียงแค่เราเปลี่ยนอาหารนะคะตามที่หมอแนะนำหมอใน YouTube นะ <laughs> คุณหมอนะคะเดี๋ยวน้อยจะ บอกเพื่อนว่าช่องคุณหมอหนึ่งกับคุณหมอท็อปที่น้อยดูอยู่นะคะมีประโยชน์มากๆเลยแล้วก็หันมาดูแลสุขภาพตัวเองใช่ไหมคะวันนี้ที่น้อยมาคุยให้เพื่อนๆฟังเนี่ยเพราะว่า มันได้ผลค่ะแล้วก็ การลดน้ำหนักอย่างถูกต้องถูกวิธีเนี่ย มันทำให้เรามีสุขภาพดีนะ แล้วก็มีแก่ด้วย <laughs> หน้าตาหน้าเด็กขึ้นเลยมีคนทักเยอะหน้าเด็กหุ่นก็ดีสุขภาพดีหุ่นดีสภาพจิตใจก็ดี น้อยทำมาได้2 อาทิตย์ น้อยลดไปแล้ว5 กิโลเพื่อน5 กิโล2 อาทิตย์5 กิโล โอ้โหมันเป็นอะไรที่ง่ายแล้วก็ได้กินอร่อยกินอิ่มทุกมื้อด้วยนะคะอาหารเพียงแค่เราปรับอาหารแค่นั้นเองเดี๋ยวน้อยมาบอกเล่ารายละเอียดกัน ในคลิปต่อไปดีกว่าคลิปนี้น้อยขอมาโชว์ <laughs> ว่ามันสำเร็จแล้วมันก็ได้ผลแล้วมันก็มีความสุข happy มากๆสุขภาพเราก็ดีด้วยนะคะแถมยังหน้าเด็ก หุ่นดีสุขภาพดีแล้วเรื่องโรคไม่เรื่องปวดไมเกรนของน้อยนะได้ลืมไปเลยอ่ะน้อยไม่ได้กินยามานานแล้วนะ แล้วก็ แล้วมันดีช่วงที่ว่าน้อยเป็นโควิดใช่ไหมคะน้อยก็พยายามหาอาหารที่ โควิดเนี่ยมันเกิดจากการที่เชื้อไวรัสมาเข้าสู่ร่างกายใช่ไหมแล้วมันก็ทำระบบแบบ อะไรอะปอดใช่ไหมแล้วก็มันจะมีเชื้ออักเสบเนาะ สิ่งสำคัญมากๆแล้วก็น้อยก็พยายามเลือกอาหารที่มันยับยั้งการอักเสบหรือช่วยไม่ให้ร่างกายเรามีการอักเสบเยอะแยะเลยค่ะแล้วก็ศึกษาจากช่องคุณหมอเนี่ยนะคะแล้วก็ได้ผล ก็เลยมาเล่าให้เพื่อนๆฟังแล้วก็เดี๋ยวน้อย จะค่อยๆทำคลิป ว่าน้อยกินยังไง แล้วก็ทำตัวยังไงมาให้ฟังนะคะ มันได้ผลจริงๆค่ะ ก็อยากให้เพื่อนๆที่มีรุ่นราวคราวเดียวกันเนี่ยกับน้อยเนี่ยนะอายุเยอะแล้วอ่ะไปวิ่งออกกำลังกายโหท่านู้นท่านี้มันก็ยากนะ น้อยทำนี่แทบไม่ต้องออกกำลังกายเลยน้อยได้มาเดินเล่นกับไนท์วันหนึ่ง ถึงไม่ถึงครึ่งชั่วโมง มันอยู่ที่อาหารการกิน มากกว่านะคะ และการงดแป้งงดน้ำตาลเนี่ยทำให้เราไม่มีริ้วรอยทำให้เราหน้าเด็กด้วยเพื่อนๆผิวพรรณดีขึ้นไม่หยาบกร้านด้วยค่ะ น่าสนใจนะ สนใจใช่ไหมล่ะเดี๋ยวน้อยจะมาเล่ารายละเอียดให้ฟังอีกทีนะคะ วันนี้น้อยมาทักทายเพื่อนๆเพราะว่าหายไปนานเลย ก็ที่หายไปก็เพราะเรื่องนี้ค่ะ <laughs> ป่วยโควิด แล้วก็โรคอื่นตามมาเยอะแยะเลย เพราะว่า อยู่บ้านอย่างเดียวนะคะ สุขภาพแย่ต้องดูแลตัวเองด้วยนะคะ แล้วน้อยหายแล้ว แล้วก็จะไปฉีดวัคซีนเข็มที่3ต่อไปค่ะ ขอให้เพื่อนๆที่อยู่เมืองไทยมีดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ส่วนน้อยอยู่ฝรั่งเศสตอนนี้แย่มากๆเลย คนติดเชื้อวันละ300,000แต่พูดมากไม่ได้ค่ะ ขอบ๊ายบายก่อนนะคะคลิปนี้ สวัสดีโชคดีทุกคนค่ะ ขอให้มีสุขภาพดี ใครสนใจเดี๋ยวฟังในคลิปต่อๆไปนะคะ แล้วเจอกันค่ะ